พี่ชาลอต ออกัส คริสเตียน่า พวกพี่มาทำไรที่นี่ กลับไปซะ
นี่พามาสู้กันที่นี่เลยเหรอ
ฉันจะต้องเอาวากลับมาให้ได้
ถ้าพวกนายทำได้ ก็ลองดูสิ
ฝากหน่อยนะ ชาลอต
รับทราบค่ะ
นายก็เข้ามาสิ ออกัส
บ้าจริงๆ
คุณออกัสไม่เป็นอะไรนะคะ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าต่อให้พวกนายพยายามให้ตายยังไง พวกนายก็ไม่มีวันชนะหรอก
คอร์สเบน เราแยกทางกันก่อน แล้วค่อยกลับมารวมกัน
พร้อมนะ คิม
ไอหุ่นกระป๋อง ไม่คิดจะไปจริงๆใช่ไหม
คิม นั่นละ
ดูจะง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยแฮะ
อาจารย์มาแล้วนักเรียน
อาจารย์วิโอลา
อาจารย์วิโอลา
ว่าไงจ้านักเรียน
ผมคิดว่าอาจารย์ตายไปแล้ว
อาจารย์น่ะตายไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าอาจารย์น่ะมีสิ่งที่ระหว่างคอนเสิร์ตต้องไปดูอีก
ในที่แบบนี้ยังโบ๋ได้อีกนะคะ
เอาล่ะ สู้กันเถอะนักเรียน
ได้เลยครับ
จะเตี้ยหรือสูงก็ไม่เว้นนะหลง คริส เอาเลย
มิสฟุโงะ
เอาหัวให้ลด คริส เร็วเข้า
จัดการตัวใหญ่ก็พอ ดับศูนย์
คิม
เอาล่ะ มาจบกันดีกว่าคริสเตียน่า
บุปผาซ่อนพิษ นี่หลง แกไม่ได้แคร์ความสัมพันธ์คนที่แกรู้จักเลยหรือไง
เพราะฉันไม่เคยคุยกับเธอจริงจังด้วยซ้ำตลอด3 ปี ไอ้คิมก็เช่นกัน
ยอมได้แล้ววัติเนสกา
ใช่แล้วแหละนักเรียน
พวกนายจะไปเข้าใจอะไร
อาจารย์ชาลอตระวัง
คุณออกัสอดทนเข้าไว้นะคะ
นักเรียนเป็นอะไรมากไหม
อาจารย์คะ ช่วยถ่วงเวลาให้หน่อยนะคะ
ได้เลยนักเรียน อาจารย์จะถ่วงเวลาไว้เอง
ฉันจะต้อง ชนะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยนักเรียน
ออกัส นี่แกเป็นตัวบ้าเลยวะเนี่ย
พลัง เทียบเท่ากับธาตุมืด หรือไม่สิอาจจะมากกว่า หรือว่า ไม่รู้สิ แต่พลังมหาศาลมาก สัมผัสได้เลย
ออกห่างไปซะ
โอเคเข้าใจแล้ว โอเคนักเรียนเป็นอะไรมากไหม งั้นเดี๋ยวอาจารย์จะพารีบออกมาห่างก่อน เอาล่ะ ออกัสน่าจะสู้กับวาไหวอยู่แน่เลย งั้นอาจารย์ขอหนีไปดูคนอื่นก่อนแล้วกัน
กลิ่นหอมนี้ มีพิษด้วยเหรอ เสียดายนะ ที่น้องไม่ได้มีอวัยวะภายในสักอย่างตั้งแต่แรก และบอกให้ชัดน้องไม่ได้อยากจะฆ่าใคร ให้มันจบ
อยากให้หัวขาดเหรอ จัดให้ไอ้เตี้ย
ออกัส นายรู้อะไรไหม ว่า ฉันควรที่จะฆ่านายตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่ประเทศจีน
เช่นนั้นล่ะ ถ้านั้นมาฆ่าเลยสิ
อิ จะเอาแบบนั้นเหรอออกัส งั้น นายก็เข้ามาเลยสิ
แล้วว่าไงล่ะวาติเนสกา ฆ่าได้ไหมล่ะ ชนะ งั้นเหรอ คงต้องรีบพาน้องกลับอย่างไวแล้วล่ะ
ใช่ของคนอื่นไปขอเลยนะไอ้หุ่นเตี้ย เผื่อแกลืมนะอันเดสมันแปลตรงตัว ไม่ตายไอ้น้อง
เพื่อนฉันล่ะ ฉันจะมาตายตรงนี้ทั้งที่ ยังไม่ได้ทำตามความฝัน ฉันจะมาตายตรงนี้ไม่ได้ ไอ้หลอง แกต้องตาย
แรงใจดีนี่
คริสหนีไป
ไม่คิม
บอกให้วิ่งไง
ฉันไม่ไป ถ้าไม่มีนายฉันก็ไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ
เจ็บไหมนักเรียน
ไหวชิวครับอาจารย์ แค่กระดูกละเอียดนิดหน่อยแต่ไหวนะ
อาจารย์ควรไปปกป้องลีลิงนะ ถ้าเขาตายขึ้นมาจะแย่เอา
ไม่ต้อง เขาดูแลตัวเองได้
เดี๋ยวเองค่อยกลับมานะคิม
เดี๋ยวไอ้หลงกูอีกแล้ว
ใช้ได้ แต่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะนักเรียน
คืองี้ไอ้หลงฉันจะไม่ยอม
เงียบ
ให้แกทำร้าย คริสเตียนมาก
เมื่อไหร่มึงจะตายวะคิม
ถ้าหักได้ขนาดนั้น ทำไมไม่หักแม่สาวนั่นล่ะ
คนที่อ่อนแอมักคุมง่ายเสมอ
เฮ้อ ไม่อยากฆ่าคนก็บอกดีๆ ไม่ต้องอ้าง ไอ้หลง ชิ แต่ไอ้หลงน่าจะไม่ไหวแล้ว งั้น วิโอล่ารอด้วย นักเรียนอย่าตายเด็ดขาด นี่คือคำสั่ง
เซรอสได้สติทักทีสิ แกตกขนาดยอมหาทางเลี่ยงตายเลยเนี่ยนะ
นี่แนชแกไม่เข้าใจฉันหรอก
งั้นแกก็เลิกสักทีสิเซรอส
นี่เซรอสได้สติสักที กลับมาเป็นคนเดิมได้แล้ว
ทำไมฉันต้องกลับไปด้วยล่ะครอส ทั้งที่สภาพตอนนี้ก็เหมือนตกนรกทั้งเป็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรามาเต้นรำกันเถอะ มาเต้นรำในขุมนรกนี้ด้วยกันเถอะ
นี่เซรอส นายทำแบบนี้แล้วนายจะได้ประโยชน์อะไรล่ะ
นายไม่ต้องรู้หรอกน่าเบน
นี่เซรอสถ้านายยังไม่หยุดนะ ฉันต้องใช้พลังของฉันกับเบนแล้วนะ
มีเท่าไหร่พวกแกก็ใส่มาให้หมดเลย ถ้ามันทำให้ฉันมีแผลได้อะนะ
อิ คอส นายมันน่ารำคาญชะมัด ดังนั้นแล้ว นายช่วยตายให้ฉันหน่อยก็แล้วกันนะ
นี่เซลอสพอสักทีเถอะ กลับมาได้แล้ว กลับมาบ้านแสงได้แล้ว
อย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำสิเนส โลกใบนี้น่ะ มันไม่มีทั้งแสงสว่างและก็ความมืดนั่นแหละ
ถ้างั้น ฉันจะเป็นคนทำให้นายกลับมาเอง ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
ไงเนช
เซลอสนั่นนายเหรอ
ว่าไงพี่แนช
เซลอสทำไมนายถึงมีหลายคนล่ะ
พวกเราคือตัวตนต่างๆของเซรอสที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหลบหนีจากความเป็นจริงที่มันแสนเจ็บปวดน่ะ
แล้วทำไมนายถึงพาฉันมาที่นี่กันล่ะฮะ
แค่พามาคุยในที่ที่ไม่มีคนน่ะ
พามาคุยเหรอ แล้วนายจะคุยอะไรกับฉันล่ะ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็ พรุ่งนี้เราจะตาย
ฮะ นายหมายความว่าไงนายจะตาย นายพูดจริงใช่ไหมเซลอด
ใช่ พวกเรากำลังจะตาย ที่เรียกมาที่นี่เพื่อจะมาบอกเหตุผลว่าทำไมพวกเราถึงเลือกอยู่ฝั่งนี้ ที่ทำไปทั้งหมดเพื่อให้ทุกคนไม่ต้องมาสนใจฉัน ถ้าฉันตายไป ก็ไม่อยากให้ใครมาเสียใจทีหลังนะ
ทำไมเรื่องสำคัญแบบนี้ถึงไม่บอกกับฉันล่ะฮะ ได้เห็นฉันเป็นเพื่อนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เห็นเป็นเพื่อนไง ไม่งั้นคงไม่พามาคุยที่นี่หรอก
แล้วฉันควรทำยังไงฮะ
พี่ไม่ต้องทำอะไรมากหรอก แค่ปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ รอถึงวันที่พวกเราตาย ฝากบอกทุกคนด้วยนะ เรื่องพวกเราน่ะ
ได้เลย ฉันจะเก็บเป็นความลับอย่างดีเลย
สัญญาแล้วนะ
ฉันสัญญา ว่าแต่แต่ละร่างนี่มีชื่อกันไหมเนี่ย
มีสิ นั่นคืออาร์ต ส่วนตรงนี้นั้นคือเซสตี้ และเด็กคนนี้คือบอย และที่นายสู้คือดาร์กไร
อ่า โอเค ถ้างั้นฉันคงต้องไปแล้วสินะ
ใช่ ไว้เจอกันข้างนอกนะ แนช
ได้เลย ไว้เจอกันข้างนอกนะเซลอด